อย่าลืม กดถูกใจกด กระดิ่งเพื่อติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
สวัสดีครับ เรามาสรุป ปริมาณการซื้อขายสูงสุด นะครับ วันนี้ก็ เป็นวันหยุดนะครับวันอาทิตย์ นะครับ แต่ว่าข้อมูลล่าสุดจะเป็นของวันที่ 3 ตุลาคมนะครับ2563 นะครับ เราก็จะย้อนดูกันนิดนึงนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ มีความนิยม ชมชอบหุ้นตัวไหนบ้างนะครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับที่ Top 10 Popular นะครับ อันดับหนึ่งก็เป็น LH นะครับ ราคาล่าสุดอยู่ที่ 6.75 นะครับ เปลี่ยนแปลงไปลบ 0.15 นะครับ อันดับ 2 มาแรงมากนะครับ STGT นะครับ ราคาล่าสุดอยู่ที่ 88.50 นะครับ โดยบวกขึ้นมาถึง 8 บาทนะครับ ถือว่าสุดยอดมากนะครับ สำหรับหุ้นตัวนี้ของเสียยักษ์นะครับ แล้วก็อันดับ 3 นั้นเป็น ADVANC นะครับ ก็อยู่ที่ราคาล่าสุดอยู่ที่ 170 บาทนะครับ ก็ดีดตัวลงนะครับ 0.50 บาทนะครับ อันดับ 4 ยังก็เป็นดิฟนะครับ ซึ่งถูกขายออกนะครับ 20% นะครับ ก็ทำให้ดิฟนั้นก็ วันแรกก็ลดลงไปเยอะแยะนะครับ แล้วก็วันที่ 2 ก็ดีดตัวขึ้นมา แต่วันนี้ก็ดีดตัวกลับลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ราคาล่าสุดอยู่ที่ 13.40 นะครับ โดยลดลงไป 0.20 บาทนะครับ อันดับ 5 นั้นเป็น InTouch นะครับ ตัวนี้คือเพิ่งเข้ามาใหม่ในการเป็นการ Popular นะครับ ก็ราคาล่าสุดอยู่ที่ 49.50 นะครับ ก็ลดลงไป 1 บาทนะครับ ถือว่าตัวนี้ถือว่าดีนะครับ ก็ รอจังหวะที่จะลงต่ำที่สุดที่เท่าไหร่แล้วเราก็ช้อนเอาไว้นะครับ เพราะว่า InTouch นั้น กับ ADVANC นั้นก็สามารถที่จะทำกำไรได้อย่างงดงามนะครับ แม้ว่าปีนี้ก็จะมีโรคโควิดนะครับ เกี่ยวกับโควิด -19 แต่ปริมาณการใช้มือถือการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ ย่อม อยู่กับบ้านต้องมีการ ใช้งานกันอย่างมากนะครับ ก็ อย่ามองข้ามนะครับว่าจะมีกำไรหรือไม่นะครับ เขาคิดว่าจะมีกำไรมากเท่าไหร่เท่านั้นเองนะครับ อันดับ 6 นั้นเป็น CPF นะครับ ราคาล่าสุดอยู่ที่ 28.25 นะครับ ก็บวกขึ้นมา 0.50 นะครับ ก็ตัวนี้ก็มี การซื้อขายกันมาในหลายๆวันที่ติดต่อกันนะครับ ก็อยู่ทาง most active volume บ้างอยู่ใน most active value บ้างนะครับ ก็ เห็นกันผ่านมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ของสัปดาห์ที่แล้วนะครับ สำหรับอันดับ 7 นะครับ เป็น AOT นะครับ อันนี้ก็ยังมีปัญหากันอยู่นะครับในการ จากโควิด -19 นะครับ แล้วก็ มีการ คือออกตัวไปสงสารในผู้ มารับช่วงเหมานะครับ ก็ราคาก็กลับตกลงมาที่ 56 บาทนะครับ แล้วก็ปิดไปลบไปที่ 0.50 บาทนะครับ ตัวนี้ก็มี backup อย่างดีนะครับ เพราะว่าไปลดราคาให้นะครับ กับ ผู้ที่มีการประมูลนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลย มีการ รองรับกันในกลยุทธ์นะครับในการเทรดนะครับ ก็ระวังให้ดีนะครับ ตัวนี้ก็แต่ทุกท่านก็สามารถทำกำไรได้นะครับ เพียงแต่ต้องดูให้ดีนะครับ อันดับ 8 ครับเป็น CPALL นะครับ นี่ก็มีราคา ล่าสุดที่บวกขึ้นมานะครับ ราคาล่าสุดอยู่ที่ 60.50 นะครับ โดยบวกไป 0.25 นะครับผมขอไป อันดับ 9 เป็น BTS นะครับ ราคาก็บวกขึ้นมานะครับ ราคาล่าสุดอยู่ที่ 9.70 นะครับ โดยบวกไปที่ 0.10 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นหุ้นที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับ ส่วนอันดับ 10 นั้นเป็นหุ้นธนาคารนะครับ เป็น SCB นะครับ ก็ราคานั้นร่วงลงมา 1 บาทนะครับ ราคาล่าสุดอยู่ที่ 63.75 นะครับ บาทนะครับ โดยเราจะดู top 10 นะครับ การซื้อ ความนิยมของตลาดนะครับ ก็อันดับ 1 ก็เป็น AEC นะครับ ก็บวกขึ้นไป 0.03 นะครับ โดยล่าสุดอยู่ที่ 0.28 บาทนะครับ อันดับ 2 ก็ยังคงเป็น STGT นะครับ ก็ที่ขึ้นไปแล้วนั้นนะครับ สำหรับอันดับ 3 ก็เป็น SIS นะครับ โดยราคาล่าสุดอยู่ที่ 18.30 นะครับ แล้วก็บวกขึ้นไป 1.60 บาทนะครับ อันดับ 4 เป็นเนอร์ครับ NER นะครับ ก็ราคาล่าสุดที่ 3.32 บาทนะครับ โดยบวกขึ้นไปถึง 0.28 บาทนะครับ ถือว่าขึ้นมาแรงนะครับสำหรับเนอร์ แล้วก็อันดับ 5 เป็น PK นะครับ ราคาล่าสุดอยู่ที่ 1.44 นะครับ ก็บวกขึ้นไปถึง 0.11 บาทนะครับ อันดับ 6 ก็เป็น PSL นะครับ ก็ราคาก็บวกขึ้นไป ที่ 0.45 บาทนะครับ โดยมี ราคาล่าสุดอยู่ที่ 5.90 บาทนะครับ อันดับ 7 เป็น VPO ครับ ราคาล่าสุดอยู่ที่ 0.41 นะครับ ก็ บวกขึ้นไป 0.03 นะครับ อันดับ 8 ก็เป็น ASIAN ก็เอเชียนนะครับ ก็ บวก ไปที่ 0.90 บาทนะครับ คือถือว่าขึ้นมาแรงนะครับ ราคาล่าสุดอยู่ที่ 12.60 นะครับ ตัวที่ 9 เป็น AJ นะครับ ซึ่ง ก็บวกขึ้นมาสูงทีเดียวนะครับ 1.30 บาทนะครับ บวกขึ้นมา 1 บาทนี่ถือว่ากว่า 1 บาทนี่ถือว่าสุดยอดนะครับ ราคาล่าสุดอยู่ที่ 18.70 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเข้ามาใหม่นะครับ อันดับ 10 เป็น KKC นะครับ ก็ราคาบวกขึ้นไป 0.04 นะครับ อยู่ที่ 0.58 บาทนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ 10 อันดับนี้นะครับ มาดู Top Loss ดีกว่านะครับ Top Loss วันนี้ก็โหลงมาอย่างเยอะนะครับสำหรับ TGO นะครับ TGO นี่ก็ ราคาล่าสุดอยู่ที่ 0.06 นะครับ เมื่อปีที่แล้วนี้ก็อยู่ที่ 0.141516 นะครับ ก็ไล่เลี่ยอยู่นานจนกระทั่งตอนนี้ก็โควิด -19 ก็ลงมาอยู่ที่ 0.06 นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปลบ 0.01 บาทนะครับ อันดับ 2 เป็น GEL นะครับ ซึ่งราคาล่าสุดอยู่ที่ 0.16 นะครับ อันดับ 3 เป็น หุ้น IPO น้องใหม่นะครับ ก็อยู่ที่ ราคาล่าสุดอยู่ที่ 4.86 นะครับ ก็เป็นหุ้นโดยปกตินะครับของตลาดช่วงนี้นะครับ ถ้าเกิดเข้า IPO ปุ๊บ ราคาก็จะพุ่งแล้วก็จะลงมา sideway down ลงไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะครับ โดยราคา ลบไปที่ 0.59 บาทนะครับ อันดับ 4 ก็เป็น THE นะครับ THE นั้น ก็ราคาล่าสุดที่ 1.24 นะครับ ลงไปแรงนะครับ ลงไปที่ 0.14 บาทนะครับ อันดับ 5 เป็นบล็อกนะครับ ก็อยู่ที่ 1.43 นะครับ ลบ 0.14 นะครับ อันดับที่ 6 นี่เป็น TRC นะครับ ก็ถือว่าเข้ามา ใน top loss นะครับ อันดับแรก อันดับเพิ่งเป็น คือ top 10 นะครับ ในการ loss นะครับ ก็ลงมาเหลือ 0.11 นะครับ หรือลบไป 0.01 นะครับ แล้วก็อันดับ 7 เป็น TFI นะครับ TFI นั้นราคาก็อยู่ที่ 0.12 นะครับ อันดับ 8 ก็เป็น ERWPF นะครับ ก็ราคาอยู่ที่ 4.28 นะครับ แล้วก็อันดับ 9 เป็น JCK ก็อยู่ที่ 1.46 นะครับ แล้วก็อันดับ 10 ก็เป็น EMC นะครับ ก็อยู่ที่ 0.16 นะครับ ก็จะเห็นว่ามันเป็นราคาของหุ้นขนาดเล็กลงมานะครับ ก็ ช่วงนี้ก็หุ้นขนาดเล็กก็จะลงมา ก็ลงมีการเปลี่ยนแปลงเยอะ ก็มีเปอร์เซ็นต์ในการเปลี่ยนแปลงเยอะก็ทำให้ ราคาหุ้นขนาดเล็กนั้นดูเหมือนจะลงมาเยอะที่สุดนะครับ แล้วก็ไปดู most active value ครับ ก็อันดับหนึ่งเป็นใครไม่ได้นะครับ นอกจาก STGT นะครับ ซึ่งบวกขึ้นมาถึง 8 บาทนะครับ ราคาล่าสุดอยู่ที่ 88.50 นะครับ อันดับ 2 เป็น PTT EP นะครับ PTT EP นี้ราคาล่าสุดอยู่ที่ 75 บาทนะครับ ซึ่ง ร่วงลงมาถึง 4.50 บาทนะครับ ลบ 4.50 บาท ถือว่าลงมาแรงนะครับ ตัวนี้ก็ประเด็นก็เราต้องรอช้อนซื้อตอนที่เขา ทำจุดซับต่ำสุดนะครับ แล้วก็ พยายามดีดตัวกลับขึ้นนะครับ ตัวนี้ต้องใช้จังหวะให้ดีนะครับ เข้าทำให้เร็วแล้วได้กำไรแล้วก็ออกมานะครับ อันดับ 3 ก็เป็น PTT นะครับ PTT นี้ก็ ลงมาเยอะทีเดียวนะครับ ก็ จาก ต้น อาทิตย์ที่แล้วก็อยู่ที่ 33 บาทกว่าๆตอนนี้ก็ลงเหลืออยู่ 32.25 นะครับ ก็ลบอยู่ 0.75 บาทนะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ ก็รอจังหวะนะครับว่าเขาจะลงต่ำที่สุดเท่าไหร่นะครับ อันดับ 4 เป็นไมโครนะครับ ก็ 4.86 นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นมี value นะครับ อันดับ 5 ก็เป็น KBank นะครับ KBank ก็ 77 75.75 นะครับ ลบลงมา 2 บาท ครับ KBank ก็สำคัญนะครับ ก็ น่าจะลงได้อีกแล้วก็รอรับได้อีกนะครับ ช่วงนี้เราก็ รอรับหุ้นเกี่ยวกับแบงก์ธนาคารต่างๆ เพราะเขามีข่าวที่ ดูไม่น่า ดีใจนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ตามเก็บกับแบงก์พวกนี้นะครับ อันดับ 6 ก็เป็นมิ้นท์นะครับ อันนี้ก็ผลกระทบรุนแรงนะครับ โดยตรงจากโควิด -19 นะครับ จากการหยุดให้บริการต่างๆ แต่ตอนนี้ก็คือทยอยกลับมาเปิด แต่ว่ายังไงก็ คงกำไรปีนี้คง ต่ำสุดๆนะครับ ก็ราคาล่าสุดที่ 19.30 นะครับ แล้วก็ลบลงไป 0.50 บาทนะครับ อันดับ 7 เป็น STA ครับ STA นี้ก็ มีข่าวดีแล้วก็ ราคาล่าสุดอยู่ที่ 28.00 นะครับ โดยบวกไปที่ 1.50 บาทนะครับ ถือว่าเยี่ยมมากนะครับ อันดับ 8 ก็คงเป็นดิฟนะครับ แล้วก็ 9 เป็น AOT แล้วก็อันดับ 10 เป็น BBL นะครับ ซึ่ง BBL นี้ ราคาล่าสุดอยู่ที่ 94 บาทนะครับ ก็ลบลงมาถึง 2.25 บาทนะครับจะเห็นว่ากลุ่มแบงก์นี่ถ้าลงก็ลงมา 2 บาทกว่านะครับ ตัวที่อยู่ที่ คิดว่าราคาเยอะๆสำหรับแบงก์นะครับ ก็ลงมาเยอะนะครับ ลงมา 2 บาทกว่าๆแสดงว่า กลุ่มแบงก์นี้ก็เป็น sideway down นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็รอรับ ตอนที่เขา down สุดๆนะครับ ก็ แบงก์นี่ไม่มีทางที่จะล่มแน่นอนนะครับ เราก็ต้องรอช้อนซื้อแล้วก็ หวังว่าตอนที่ มันจะมีข่าวดีเข้ามานะครับ แต่ช่วงนี้เป็นข่าวร้ายนะครับ สำหรับแบงค์นะครับ มาดู most active value volume นะครับโทษที most active volume นะครับ ที่มีการซื้อขายหนาแน่นสูงสุดนะครับ ก็อันดับหนึ่งก็เป็น Beauty นะครับ ราคาล่าสุดอยู่ที่ 1.46 นะครับ ก็บวกขึ้นไปถึง 0.09 นะครับ บาทนะฮะ ถือว่าลงก็ถือว่าขึ้นมาเยอะทีเดียวนะครับสำหรับ Beauty เนี่ยเราก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นหุ้น Sideway up ขึ้นได้หรือเปล่านะครับ หรือเป็นหุ้น return ได้หรือเปล่าเราต้องคอยลุ้นกันต่อไปนะครับ แต่อันนี้ก็เป็นอันดับหนึ่งของ Active Volume นี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ สำหรับอันดับ 2 ก็เป็น TMB นะครับ TMB นั้นราคาล่าสุดอยู่ที่ 0.86 นะครับ ก็ ทยอยลบลงมาเรื่อยๆนะครับ ลบที่ 0.303 นะครับ ต่อไปครับ ลบ 0.03 บาทนะครับ อันดับ 3 เป็นไมโครนะครับ เราก็ข้ามไปนะครับ อันดับ 4 นั่นก็ เป็น W นะครับ ราคาล่าสุดอยู่ที่ 0.21 นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นลงๆ แต่ประเด็นคือ เมื่อล่าสุดวันที่ 3 ก็คืออยู่กับที่นะครับ ก็รักษาเสถียรภาพได้นะครับ ก็มีตัวที่ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งก็เป็น Super นะครับ อันดับ 5 นะครับ ราคาล่าสุดอยู่ที่ 0.84 นะครับ บวกขึ้นไป 0.02 บาทนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่า มีแนวโน้มที่ดีนะครับ ก็ จากเส้นกราฟเท่าที่จำได้นะครับ ก็อาจจะอยู่ในช่วงของ Sideway up นะครับ ถ้าดูจากกราฟและดูจากเส้น EMA นะครับ เรียงกันก็น่าจะถือว่าดีนะครับ เช่นเดียวกันกับตัวที่ 6 นะครับ ดีเช่นเดียวกันนะครับตัว NER นะครับ เพราะว่า เราต้องเลือกเล่นหุ้นที่มี indicator ที่ ดีนะครับ หมายความว่า indicator ที่ดีก็ต้องดู RSI ดู MACD ดู ADX นะครับ ก็จะทำให้เรา สามารถเลือกหุ้นที่ มี Sideway up ได้นะครับ เสร็จแล้วอันดับ 7 ก็เป็น Max นะครับก็ 0.01 นะครับ อันดับ 8 ก็เป็น IRPC นะครับก็ ราคาก็อยู่ที่ 0.04 ไอ้ 2.04 นะครับราคาลบ 0.06 นะครับ ก็ราคาล่าสุดนั้นก็ 2.04 นะครับสำหรับ IRPC นะครับตอนนี้ก็ สำหรับท่านที่ชอบ หุ้น IRPC ก็ รอเก็บนะครับสำหรับราคาคิดว่าน่าจะร่วงลงมาถึง 1.99 หรือเปล่าต้องลุ้นกันต่อไปนะครับ อันดับ 9 บ้านปูนะครับก็ราคาคงที่อยู่ที่ 6.40 นะครับ ก็รู้สึกว่าจะมีข่าวว่ามีการ หมายชนะคดีนะครับเดี๋ยว ก็ทุกท่านก็รอติดตามข่าวกันต่อไปนะครับสำหรับบ้านปูนะครับมีการ จะต้องจ่ายเท่าไหร่หรือว่าจะต้อง ใช้จ่ายอะไรยังไงนะครับเพราะว่าบ้านปูนั้นมีข่าวมานะครับ ก็ รอดูนะครับว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับกับบ้านปูนะครับ สำหรับอันดับ 10 ก็เป็น True นะครับ TRUE นะครับก็ราคาล่าสุดนั้นอยู่ที่ 3 บาทนะครับ โดยบวกขึ้นมา 0.02 นะครับเพราะว่า ตัดดิฟออกไปนะครับ 20% นะครับ ประมาณนั้นก็ทำให้เกิดรายได้นะครับ ก็น่าจะทำให้เกิดสถานะ ที่ดีขึ้นของ True นะครับ ยังไง True ก็ยังเป็นคล้ายๆเป็น คือเดียวกัน หมายความว่าเป็นอุตสาหกรรมเดียวกันกับ ADVANC นะครับเพราะฉะนั้นก็ ยัง ประมาทไม่ได้นะครับ ก็ให้ ติดตามกันไว้นะครับ สำหรับ ADVANC DTAC และก็ True นะครับ ก็ทั้งหมดนี้เป็นการ รายงานแล้วก็วิเคราะห์แบบคร่าวๆนะครับสำหรับ 10 อันดับหุ้น top 10 นะครับ ก็ยังไงก็ขอทุกท่านติดตาม กดติดตามกดถูกใจกดยังไงก็แล้วแต่ถ้าท่านชอบใจไม่ชอบใจยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ก็ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ